ลุงแหวงน่ะทำตัวมีพิรุธแล้วนี่
อ้าวอ๋อ โอ้โอ้อย่านะอย่านะผมผมมีกล้องไว้แล้วนะ
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
อย่า
เพราะว่าเห็นมานานแล้วว่าสายลับหรือเปล่า
อ่ะเป็นจังไดคะลุงแหวงอ่ะตอบจ้ะฮะลุงแหวงบ่ตอบแห่งมีปริศนาบัดนี้
อ่ะอ่ะ เอาเอาเอาอีหลีแล้วบอก
เอาอีหลี
เอาอีก
สิเอาเลย
รับมุกให้ทันนั้น้
โอ ย
ลุงแหวงรับมุกไม่ทันลุงแหวงไปอยู่ไหนมา
ลุงแหวงออดทัวร์นะครับ
โอ้ผมเพิ่งลงมาจากเขา
จ้าจ้าว่ายังไงลุงแหวงตอนนี้น่ะ
ครับ นะ
มีแต่คนสงสัยว่าลุงแหวงเป็นสายลับหรือเปล่า
อ๋อสายลับเลยผมก็เดินไปเดินมาก็ไม่ได้แอบไม่ได้ซ่อนนะผมก็เดินให้เห็นนะ
อืม แล้วทำไมลุงแหวงเคยคิดไหมทำไมถึงมีแต่คนสงสัยว่าลุงแหวงคือสายลับหรือเปล่า
อ้าวมันมันไอ้สงสัยมันกี่คนละถูกสงสัยเนี่ย
เคยคิดไหม ฮะ
เยอะครับเยอะ
ผมไปไล่เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ผมไปไล่เท่าไหร่แล้วไอ้เรียกสงสัย
เนาะ
เออมันก็หลาย
เยอะ
เออ
คนเนาะถูกสงสัยเนาะ
และแล้วลุงแหวงรู้สึกยังไงกับคำนี้
อ๋อก็ผมก็ว่าผมเริ่มปกติเริ่มชินแล้วนะเฉยๆแล้ว
เริ่มชินแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าก็สงสัยผมมาตั้งแต่แรกจนวันนี้แหละผมก็เลยเฉยๆไปแล้ว
แล้วตกลงใช่หรือไม่ใช่ครับ
อ้าว
เออแต่ที่
มันมันพูดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมก็พูดหมดแล้วใครถามอะไรผมก็ตอบ
อืมอ่ะ
ผมก็มาอยู่มาทำให้เห็นเนาะ
จ้ะนี่นะคะลุงแหวงนะคะ
เราก็แสดงออกด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราเอง ส่วนใครจะมองออกไม่ออกหรือว่ามองไปทางไหนก็สุดแล้วแต่ แล้วแต่ตาแล้วแต่ใจก็แล้วกัน
อืมแล้วแต่ตาแล้วแต่ใจ
คือไขปริศนาแล้วมันบอกค่ะลุงแหวงตอนนี้นะว่าอันนั้นเป็นสายลับหรือเปล่า
โอ้ โอ้อยู่จนจะเป็นคนบ้านกกอกแล้วจะไปสงสัยใครที่ไหนอีก
ใช่ อยู่เป็นลูกยายอุ่นแล้วว่าซอกไหนซอยไหนลุงแหวงรู้หมดบ่
อยู่จะจะเป็นคนบ้านกกอกเลย โอ้เขาเลยว่าไอ้ลุงแหวงนี่เป็นคนบ้านกกอกหรือเปล่าโอ้ยผมน่ะดีใจตรงไหนรู้ไหม
เออ
ผมอยู่จนเขาคิดว่าผมเป็นคนบ้านกกอก
ลุงแหวงรู้ไหมวันนี้ เอาเดี๋ยวเด้ออันให้เราปั่นซะก่อนเอา
วันนี้วันนี้เป็นอะไร
<laughs> เราอยากปั่นแล้ว
ให้เราปั้นก่อนให้เราปั้นก่อน
ให้ละก่อนก่อน
เริ่มมายังกันไม่รู้
ก็ให้ถ่ายอยู่
ลุงแหวงตั้งแต่มาอยู่บ้านกกอกนี่นะรู้จักทุกซอกทุกซอยไหมทุกหลังไหม
ก็รู้จักอยู่ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะเดินเข้าไปทุกหลังเนาะ
จ้า
ก็แค่ว่าหลังไหนที่เรามีงานด้วยแล้วก็ให้ชวนไปเนี่ยแล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อน
จ้า
ครับ แล้วก็อาจจะแต่ว่าตอนแจกเหรียญก็ไม่ได้ว่าจะเข้าไปบ้าน เห็นตรงไหนก็แจกตรงนั้นที่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็แจกบางทีก็บอกว่าบ้านหลังนั้นยังไม่ได้แล้วก็เข้าไปหาเขา
จ้า จ้าแล้ว พี่แหวงนี่ แล้วลุงแหวงนี่ คิดว่าจะอยู่ที่กกอกอีก นานแค่ไหนจ๊ะ
ว่าไงต่อ
ผมก็ว่าจะอยู่ไปเรื่อยนะ
ต่อน้องสี่คนสวยให้หน่อย
อยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
เหมือนกับทุกๆคนที่อยู่
ตามที่ตราบใดที่ที่นี่ยังเรียกผมอยู่ผมก็จะอยู่ไปเรื่อย
จะอะไรยังไง เมื่อไหร่ก็จะมาดู
จ้ะ
ๆถ้าจะมีกลับมั่งก็จะกลับไปกลับมา
เสื้อนี่
จ้ะ
ไม่ไม่ลองเช่าสวนมันทำไหมลุงแหวง
ครับ มา
ก็ก็คิดอยู่เหมือนกัน
มาที่เสื้อ
เนอะถ้ามีสวนมัน
ครับ
ถ้าไม่มีคน
ให้เช่า
ตัว
โทรตามนี่ไม่ไม่กลับใช่ไหม
ของโลโก้ไอเจอีกครับ
ครับมีคนโทรตามก็กลับ
แล้วงวดเมื่อกี้น่ะที่
ครับเหมือนเดิม
ที่กลับเพราะอะไร
แล้วก็มามามา มามานานแล้วไง แล้วก็ต้องต้องกลับมั่งเนาะแต่เมื่อ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องคุยกับ
เมื่อใครว่า ไอเรากลับมาแล้วครั้งนี้นี่มันก็ว่า
ที่รักของคนอื่นก่อนเนี่ย
เราก็ได้ทำ YouTube แบบแบบ
เขาจะยังไงเนี่ย
แบบเต็มตัว
แบบแบบเต็มตัวเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนมันยังไม่ได้ทำ
พอไปพอมาไหมพี่
พอพอเราทำแบบเต็มตัวแล้วก็อยาก
เรื่อยๆ
ทำคลิป
แล้วทำไม
อ๋อ
กับเพื่อนๆเขาเนาะ
ลุงแหวง
เรื่อย
พี่ๆเขา
ถึงคิดอยากทำ YouTube เอ่ย
ตอนแรกก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้คิด
จ้ะ จ้ะ
ๆครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่แรก
คุณ
ก็เห็นกล้องผมยังตกใจเลยเอ๊ะทำไมกล้องมาเยอะจัง
ยาพานะครับ
อืม
ข่าวก็มันยังกินตายไหมเราเคยเห็นในกล้องใหญ่ที่ทำไมโทรศัพท์มันเยอะ <laughs> แล้วก็ยังไม่ยังไม่รู้จักเนาะ
ลุงแหวงนี่ โสดไหมหรือมีลูกมีเมียยัง
โสดไหมก็ว่าไม่โสดแหละ
อืม
แต่ว่ามีลูกไหมไม่มี
จ้ะอ๋อคือแบบว่ามีครอบครัวมีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
แต่ไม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 ่มีลูก
จ้ะไม่ลูก <laughs> ไม่ลูก
ไม่รู้
ลูกว่ะ
อ่ะค่ะ ขอบคุณลุงแหวงค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจบหมดเลย
เออ
ไม่อยากให้จบบอก
อยากจบก็จบ